พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย กรรมชั่วที่คนพาลทำไว้ในก่อน คือกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ย่อมปกคลุมครอบงำคนพาล ผู้อยู่บนตั่งหรือบนเตียง หรือนอนบนพื้นดิน ในสมัยนั้น เปรียบเหมือนเงายอดภูเขาใหญ่ ย่อมปกคลุมครอบงำแผ่นดิน ในสมัยเวลาเย็นฉันใด ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันแล กรรมชั่วที่คนพาลทำไว้ในก่อน คือกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ย่อมปกคลุมครอบงำคนพาลผู้อยู่บนตั่ง อยู่บนเตียง หรือนอนบนแผ่นดินในสมัยนั้น ภิกขุทั้งหลายในสมัยนั้นคนพาลจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่า เราไม่ได้ทำความดี เราไม่ได้ทำกุศล เราไม่ได้ทำเครื่องป้องกันความหวาดกลัวไว้ ทำแต่ความชั่ว ทำแต่ความร้าย ทำแต่ความเลว ละโลกนี้ไปแล้ว จะไปสู่คติของคนที่ไม่ได้ทำความดี ไม่ได้ทำกุศล ไม่ได้ทำเครื่องป้องกันความหวาดกลัวไว้ ซึ่งทำแต่ความชั่ว ความร้าย ความเลว เป็นกำหนด คนพาลนั้นย่อมเศร้าโศกลำบากใจ คร่ำครวญ ร่ำไห้ ทุกอก ถึงความหลง ภิกขุทั้งหลาย คนพาลย่อมเสวยทุกข์โทมนัส ดังนี้ในปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลาย คนพาลนั้นนั่นแลประพฤติทุจริตทางกายทางวาจาทางใจแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ภิกขุทั้งหลายบุคคลเมื่อจะกล่าวถึงอบาย ซึ่งเขาพูดหมายถึงนรกนั่นแลโดยชอบ อบายแปลว่า ฉิบหาย แปลว่าเสื่อม แปลว่าไม่เจริญ ทุคติ แปลว่าการไปชั่ว ที่ไปแห่งทุกข์ การไปที่ชั่ว นะ ภพที่ชั่ว วินิบาต แปลว่าทำให้ตกไป ผู้ถูกทรมานหรือการทำให้ตกไป ซึ่งการที่พระองค์บอกว่าอบายทุคติวินิบาต ก็คือบุคคลนั้นเนี่ย กำลังไปที่เสื่อมไปที่ชั่ว และทำให้ตกลงไป นะ พระองค์ก็จะพูดเป็น ระเบียบถ้อยคำคืออบายทุคติวินิบาตนรก อย่างนี้นะ